อ้าวไปที่นั่นหรอกเหรอ อ้าวว่ามาเลย นี่ตรวจดูแล้วนะไม่เห็นมีพวกมันเลยสักคน ไรเฟิลกระบอกนี้ทำลายอนิเมะได้ปะ
ขึ้นรถเลยพวก
มีอะไรหรือเดี๋ยวไปที่นั่น
โอเค
ถ้าคิดว่ายึด point นั่นแล้วมันได้กระสุน ก็คิดถูกแล้วล่ะ ฮะ
พวกมันอื้อเลย
อ่ะว่ามา
เฮ้ยทำอะไรอ่ะหน้าชิโน่กูเป็นรอยหมด ถอยเลยพวกถอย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  โอเค เดี๋ยวจะจัดการให้
อ่านี่เราเพ้นหน้าชิโน่เสร็จแล้วนะ
อาละว่ามันเลย
ไม่มีปัญหาเพราะนายจ่ายค่าน้ำมันให้เราแล้วนี่ เฮ้ยเมื่อกี้เกือบโดนว่ะ อ่าว่ามาเลยยาฮูพอยกระสุนนี่เป็นของเราแล้วได้เลย
รีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
อ่า กำลังไปอยู่ไม่เห็นหรือไงอ่ะ ได้จะได้เดี๋ยวไปยึด point นั้นให้
กล้าสั่งกูเหรอ
หึ
รถคันนี้สีทอง
นี่มีคนเคยบอกว่ารถถังคันนี้มาดูง่อยๆยังไงไม่รู้ นี่รู้ปะรถคันนี้มันดียังไง มีอะไรหรืออ่าได้ อู้เราใจไหมพวกนี่แค่สเปลกระจอกกระจอกเองนะ
โอ้ยเหี้ยเป็นบ้าเลย
มีแผนอะไรเจ๋งๆไหมพวกโอเคเราไปจ้าเรากำลังไป
โอ้ดูนั่นสิธงมันโคตรเห่ยอ่ะเอาธงเราขึ้นแทนดีกว่า เฮ้ยกระสุนเยอะเนาะยิงกูอยู่ได้เนี่ย
เฮ้ยมึงมี Master Spark หรือเปล่าฮะยิงใส่มันแม่งเลย เปลี่ยนธงเห่ยๆของมันเรียบร้อย
เฮ้ยกูยิงมันได้แต่มึงห้ามยิงกูเข้าใจเปล่า
เอาเลยพวกไปยึด point กระสุนกันดีกว่า ลายชิโนกูแจ่มปะ
เอาเลยพวกไปยึด point กระสุนเลยดีกว่าภาพเป็นของเราแล้ว
point น้ำมันแห่งอิสรภาพ
โหดูนั่นสิธงแม่งโคตรเห่ยอ่ะเปลี่ยนเป็นธงพวกเราดีกว่า
โอ้ยโอ้ยกูโดนไก่จิกว่ะกูโดนไก่จิก
เย็ดเข้ไก่ยิงจรวดว่ะ
โอ้กำลังไปอยู่นี่ไง
เฮ้ยไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นยึด point กระสุนต่อ ฮู้ฮู้ point กระสุนนี้เป็นของเราแล้ว อ้าวว่ามาได้เลย
จ้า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 
กำลังไปอยู่ไม่เห็นหรือไง ได้เลย
มีแผนอะไรเด็ดๆป่ะ โอเคเรากำลังไป อ่ะว่ามา
วู้เป็นไงพวกนี่แค่สเปลกระจอกกระจอกเองนะ
มีอะไรหรือ
โอเคเดี๋ยวจัดการให้ เฮ้ยทำอะไรอ่ะหน้าชิโน่กูเป็นรอยหมด
จ้ากำลังไป ทุกอย่างโอเคนะ
โอ้ชิต creeper มาจากไหนวะ
อ่าได้ได้ได้ จ้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยเพื่อนกูโดน snipe สอยไปแล้วว่ะ
อ่าว่ามา จ้ากำลังไป
โอ้ยไอ้ป้าหน้าชิโน่กูเป็นรอยหมด
โอเคไปเดี๋ยวนี้แหละ อ่าว่ามาจ้ากำลังไป ไปเดี๋ยวนี้แหละ กำลังไปอยู่ไม่เห็นหรือไงอ่ะ จ้าจ้าจ้าโอเคโอเค
ฮู้ฮู้ไก่ล่วงหมดไม่เหลือเลย
เชื่อกูปะรถคันนี้ยิง Master Spark ได้
โอเคตอนนี้คิวเบอยู่บนหัวรถถังเราแล้ว turn ของฉัน draw
จ้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
<laughs> ดูนั่นสิเพื่อนกูหัวหายมันมามิจังเลย
โอเค
ปูมป้อมของมันกลายเป็นโกคันไปแล้วมีอะไรหรือ
จ้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยกระสุนเยอะเนาะพวกมึงอะ
จ้า จ้าจ้าจ้าอ่าไปเดี๋ยวนี้แหละ อ่าฮะ อ๋อได้สิ หืม อ่าได้สิไปเดี๋ยวนี้แหละมีแผนอะไรจริงๆก็ว่ามันเลยเดี๋ยวนี้แหละ
อ่า ไป รถซ่อมบำรุงเคลื่อนที่มาถึงแล้วจ้า ไก่จ๋าพี่มาแล้วจ้ากูแดกแม่งเลย โอ้ยคิดถึงกูมากนั่งจนตูดชาแล้ว
ฮะ กำลังแดกไก่อยู่
โธ่นึกว่าลืมกันแล้วสิ
จ้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยธงกูเท่กว่าของมึงเยอะไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
มีอะไรหรือ จ้าเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ อ่าไปเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ยข่าวดีว่ะตอนนี้เราเรียกเชอร์ชิลมาได้แล้ว ตอนนี้เชอร์ชิลเข้าใกล้สนามรบแล้วนะได้ยินป่ะนี่นี่นี่ลองดูดีๆสิเขา paint รูปยูยูโกะเอาไว้อะเห็นป่ะ ถ้าปรับกราฟิกต่ำสักขนาดนี้น่ะมันคงไม่เห็นหรอก มีอะไรหรือ โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ อ๋อว่ามา ไหนเราว่ามาสิ
อ่า
ได้เลย จอมเวทที่เก่งที่สุดน่ะต้องขี่ไม้กวาดใช่ไหม
อ่า
ว่างั้นนะ ของใหญ่มาแล้วจ้า โอเคช้าหน่อยนะเดี๋ยวก็ถึงแหละ ป้าชิปเอาไอ้ที่แทงมายิงเลยเหรอเนี่ยฟังอยู่
อ๋อ
จ้าไปเดี๋ยวนี้แหละ กำลังไปอยู่เนี่ยผู้หนาเว้ยยิงไม่เข้าหรอก
บอก
อ่ากำลังไปแต่ช้าหน่อยนะ อ่าอีกเดี๋ยวก็จะถึงแล้วอ๋อไปเดี๋ยวนี้แหละ
มีอะไรอีกล่ะ
อ๋อพวกมันยิงไม่หยุดเลย
อ๋อรู้แล้วนะ
แย่เหยียบพวกมันเละเลย อ๋อมีอะไรก็ว่ามันเลย อ๋อได้ยินอยู่ได้ยินจ้าไปเดี๋ยวนี้แหละ ฮู้ยอดเลยว่ะยิงมันกระจุยเลย อ๋อไปเดี๋ยวนี้แหละ อ๋อกำลังฟังอยู่ จ้าไปเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้รอบนี้สุดยอดเลยว่ะอ๋อไปเดี๋ยวนี้แหละขับเหยียบมันเลย เคลื่อนไปอีกนิดเคลื่อนไปอีกนิด
อืมสัตว์กระจาย
อ่าไปแล้วไปละ ขับไปที่นั่นเลยพวกอ่าอีกนิดอีกนิดอ่าเห็นแล้วล่ะเอางี้เลยใช่ไหม ได้เลยได้เลย อ่าฉันชอบเหมือนกันแหละเฮ้ยขับรถเหยียบไก่สะใจว่ะ เอายังไงต่อล่ะ นี่มีเปรเด็ดเหลืออื้อเลย
หวังว่าคงได้ใช้นะ
เฮ้ยทีเด็ดจะมีอีกเยอะ จอมเวทที่เก่งที่สุดต้องขี่ไม้กวาดด้วยใช่ป่ะ เอ้ยดูคิวเบตัวนี้สิมีรูเต็มเลย พักเรื่องนั้นเถอะแล้วไปกันต่อดีกว่า อ่าไปเดี๋ยวนี้แหละ อ่าได้สิ อืมไปเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวสเปลการ์ดนี่หน่อยเป็นไง
ปุ้ง
กระจุยกระจายเลย ยอมแพ้ซะเถอะพวกเราล้อไปหมดแล้ว
กองพันนิทลี่รอฟังคำสั่ง
ไปซ้ำรถถังนั้นกันเถอะ รู้ปะปืนพกมึงยิงโล่ชิลิวทีเดียวกระจุยเลย
ปุ้งระเบิดเป็นโกโก้คลัน กองกำลังโอตาคุแอดอาร์มได้รับชัยชนะ